ท่ามกลางพายุแห่งวิกฤตการณ์ที่กำลังโหมกระหน่ำใส่โลกใบนี้อย่างบ้าคลั่ง ราวกับธรรมชาติกำลังกรีดร้องประท้วงการกระทำของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นความร้อนที่แผดเผาจนผืนดินแตกระแหง ระดับน้ำทะเลที่กลืนกินชายฝั่ง หรือความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่คุกรุ่นพร้อมจะระเบิดเป็นสงครามล้างผลาญได้ทุกเมื่อ ในขณะที่ทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งเปรียบเสมือนลมหายใจของอารยธรรมกำลังร่อยห่อลงจนน่าใจหาย กลับมีข่าวสารชิ้นหนึ่งที่ลอยเด่นขึ้นมาเหนือความโกลาหลเหล่านั้น ข่าวที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงจินตนาการเพ้อฝันในนิยายวิทยาศาสตร์ หรือภาพจำจากภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ไกลเกินเอื้อม แต่วันนี้มันกำลังก่อร่างสร้างตัวกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ และน่าขนลุก นั่นคือโครงการที่พักอาศัยถาวรบนดวงจันทร์ ในอดีต การเดินทางสู่ดวงจันทร์เป็นเพียงสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรี เป็นการปักธงเพื่อประกาศก้องถึงชัยชนะทางการเมืองของมหาอำนาจในยุคสงครามเย็น แต่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ความหมายของมันได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง มันไม่ใช่เรื่องของธงชาติอีกต่อไป แต่มันคือการเปิดเฟสแรกของอสังหาริมทรัพย์นอกโลก ที่หรูหราและแพงระยับที่สุดในจักรวาล เป็นสมรภูมิใหม่ ที่เหล่ามหาเศรษฐีระดับโลกกำลังจ้องมองด้วยสายตาที่เป็นประกายวาวโรจน์ ไม่ใช่ด้วยความโรแมนติก แต่ด้วยสัญชาตญาณของการครอบครอง พวกผม ช่องงงแต่จริง ขออาสาเป็นไกด์พาทุกท่านดำดิ่งลงไปสู่ความจริง ที่ฟังดูแล้วอาจจะต้องเกาหัวด้วยความงงงวย แต่แท้จริงแล้ว นี่คือบทบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เกี่ยวกับการอพยพครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด และเห็นแก่ตัวที่สุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ หากเราย้อนกลับไปมองรอยเท้าที่ถูกทิ้งไว้ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา เราจะเห็นความทะเยอทะยานที่พุ่งทะยานเสียดฟ้า โครงการอาร์ติมิสของ NASA ที่มุ่งมั่นจะพามนุษย์กลับไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้ง หรือวิสัยทัศน์อันบ้าบิ่นของบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่อย่าง SpaceX โดย Elon Musk และ Blue Origin โดย Jeff Bezos ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพื่อการสำรวจทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่พวกเขากำลังวางรากฐานของ Lunar Gateway สถานีอวกาศที่จะเปรียบเสมือนล็อบบี้ หรือด่านหน้าก่อนการลงจอดสู่พื้นผิวดวงจันทร์อย่างถาวร แต่คำถามที่ชวนให้ขนลุก และต้องขบคิดให้แตกคือ เหตุใดกลุ่มคนที่มีความมั่งคั่งสูงสุดของโลก หรือกลุ่ม Ultra High Net Worth Individuals
ถึงยอมทุ่มเงินจำนวนมหาศาลที่สามารถแก้ปัญหาความยากจนบนโลกได้ทั้งใบ เพื่อแลกกับสิทธิ์ในการจับจองพื้นที่รกร้างว่างเปล่า เต็มไปด้วยฝุ่นผงที่คมกริบ ไร้ซึ่งชั้นบรรยากาศ และอาบไล้ด้วยรังสีคอสมิกมรณะ คำตอบนั้นลึกซึ้งและดำมืดกว่าการแสวงหาความตื่นเต้น มันคือการเตรียมการสำหรับแผนสำรอง Plan B เพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ เฉพาะในกลุ่มชนชั้นนำเท่านั้น นักวิเคราะห์ด้านยุทธศาสตร์การเมืองโลก มองทะลุเกมนี้ว่า การที่มหาเศรษฐีรีบเร่งหาทางหนีทีไลออกจากโลก มีนัยสำคัญที่น่าหวาดหวั่นซ่อนอยู่ถึงสองประการ ประการแรกคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดจากหายนะ โลกของเรากำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคแห่งความไม่แน่นอนอย่างถึงที่สุด ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงเกินการควบคุม โรคระบาดใหม่ หรือแม้แต่การล่มสลายของระบบนิเวศ ที่อาจทำให้โลกไม่สามารถอยู่อาศัยได้อีกต่อไป การมีที่พำนักบนดวงจันทร์จึงเปรียบเสมือนการซื้อตั๋วขึ้นเรือโนอาห์เวอร์ชันไฮเทค เป็นหลักประกันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับดาวเคราะห์สีน้ำเงินดวงนี้ สายเลือดและอำนาจของพวกเขาจะยังคงดำรงอยู่ต่อไปในอาณานิคมใหม่ ประการที่ สอง คือความหอมหวานของขุมทรัพย์ใหม่
หรือ Lunar Economy มีการคาดการณ์ว่าดวงจันทร์ไม่ได้เป็นเพียงก้อนหินไร้ค่า แต่มันคือคลังสมบัติที่ซุกซ่อนแร่ธาตุหายาก โดยเฉพาะฮีเลียม สาม ไอโซโทปที่โลกมีอยู่น้อยนิด แต่กลับมีมหาศาลบนดวงจันทร์ มันคือเชื้อเพลิงในฝันสำหรับปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่สะอาดและทรงพลัง ใครก็ตามที่สามารถปักป้ายจองและขุดเจาะมันได้ก่อน ย่อมหมายถึงการกุมชะตากรรมด้านพลังงานของโลกมนุษย์ไปอีกนับร้อยปี นี่คือเกมการผูกขาดอำนาจครั้งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ทว่าเหรียญย่อมมีสองด้าน ความทะเยอทะยานนี้ได้จุดชนวนข้อถกเถียงทางจริยธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศที่ร้อนแรงดั่งไฟบรรลัยกัลป์ แม้สนธิสัญญาอวกาศปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด Outer Space Treaty จะระบุไว้อย่างชัดเจนว่าห้ามชาติใดอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของดวงจันทร์ แต่กฎหมายฉบับเก่าคร่ำครือนี้กลับมีช่องโหว่ขนาดมหึมา เมื่อถูกท้าทายด้วยคำว่า นิติบุคคล หรือบริษัทเอกชน การเปิดจองเฟสแรกของคอนโดมิเนียมบนดวงจันทร์จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการก่อสร้าง แต่มันคือการประกาศสงครามกับกฎกติกาโลกเดิม และเป็นการสถาปนาระบบศักดินาใหม่ในอวกาศ Space Feudalism ที่ซึ่งความเหลื่อมล้ำ ความยุติธรรม
และสิทธิมนุษยชนจะถูกเขียนขึ้นใหม่ โดยผู้ถือครองโฉนด ไม่ใช่รัฐบาล ภาพที่กำลังจะเกิดขึ้น ช่างบาดลึกและสะเทือนอารมณ์ ในขณะที่ประชากรส่วนใหญ่บนโลก ยังคงต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบ กับค่าครองชีพที่พุ่งสูง สูดดมฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า และเผชิญกับภัยแล้งหรือน้ำท่วมซ้ำซาก เหล่าอภิมหาเศรษฐี กลับกำลังทอดสายตาผ่านกล้องโทรทัศน์ มองไปยังบ้านหลังที่สอง ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติสุดล้ำ จากฝุ่นดวงจันทร์ เรโกลิก ภายในมีระบบหมุนเวียนอากาศบริสุทธิ์ดังสรวงสวรรค์ ระบบป้องกันรังสีที่แน่นหนา และความปลอดภัยระดับสูงสุดที่ไม่มีใครเอื้อมถึง นี่คือภาพสะท้อนของโลกที่กำลังฉีกขาดออกจากกันอย่างสมบูรณ์ ระหว่างผู้ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ให้เผชิญชะตากรรมบนโลกที่กำลังป่วยไข้ กับผู้ที่มีตั๋วทองคำสำหรับทางรอดในจักรวาลอันมืดมิด เรื่องราวของคอนโดบนดวงจันทร์ และการหนีไปจากโลกของชนชั้นนำจึงไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันหรือนิทานหลอกเด็กอีกต่อไป แต่มันคือการขยับหมากตัวสำคัญบนกระดานการเมืองและเศรษฐกิจระดับจักรวาล ที่กำลังดำเนินอยู่ในวินาทีนี้ หากคุณไม่อยากเป็นเพียงผู้เฝ้าดูที่ถูกปิดหูปิดตา
และไม่อยากพลาดการวิเคราะห์เจาะลึกเหตุการณ์โลกที่ทั้งแปลก ประหลาด แต่เป็นเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวงงแต่จริง ได้ทำหน้าที่ขุดคุ้ยความจริงมาตีแผ่ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในประเด็นหน้า ที่รับรองว่าจะทำให้คุณต้องอุทานออกมาดัง ๆ ว่า มันมีเรื่องบ้าๆแบบนี้เกิดขึ้นจริง ๆ หรือ